อ่ะนี่คือ เริ่มแล้ว เพิ่นเติมน้ำมัน มื้อนี้ประกอบอิหยังเอาเลยเว้ย เปลี่ยนน้ำมันเครื่องคันนี้เนาะครับเนาะ
ครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ
น้ำมันเครื่องเปลี่ยนของ
ครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรอง
ของสุระของของน้ำมันเครื่อง
กรองน้ำมันเครื่องกรองโซล่า
ของตัวอะไรนะลุย
อีซูครับ
อีซูซู
อีซูมังกรทองครับ
อีซูซูมังกรทองครับนี่
รุ่นหนึ่งดำบันครับ
รุ่นนี้สุดยอดเลยครับนี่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 เบิ่ง สภาพเป๊ะ ราคาขายอยู่ประมาณ
เดือนห้า
สองหมื่นห้าเด้อเพิ่นเว้า
เอาไปแนะนำมาทักมา เปิดไม้
ถ้าผู้ใดต้องการก็แนะนำเข้ามาเด้อครับเด้อนี่มังกรทองตัวนี้ สองหมื่นห้า
แนะนำปีเตอร์ใส่
ครับ
เลยแก้ไม้แก้หยังลงสวนลงหยัง
แก ไม่แกฟืนแกหยัง
น้ำมันเยอะ
ลงให้ลงหน้านี่ไปได้ครับนี่
เสียงข้างในก็ประมาณสองหมื่นแล้วล่ะ
เครื่องเสียงนี่ก็เพียบพร้อม ตัวนี้สิขายอยู่ประมาณเท่าไหร่ก็สองหมื่นห้าป่ะ
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าเนาะนี่นี่นี่เครื่องเทอร์โบครับนี่ อันนี้มารีวิวเด้อพี่น้องเด้อรีวิวให้เบิ่งเด้อ ลองเบิ่ง ปึ๊บผ่าน เป็นไงช่าง โอเคนะ นี่ครับ จังใดก็อย่าลืมพลาดเด้ออูช่างนะ โมดิฟายคือเก่า เป็นไรช่าง
ผมเป็นไงครับผมเป็นยัง ผ่านครับผ่านผ่าน
ตัวนี้ การเปลี่ยนถ่ายเป็นไง
ผ่านครับผ่าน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  ผ่านเรียบร้อยดีครับเรียบร้อยดี
โอเค นี่ครับ น้ำมันบ่สึก บ่เสียหาย
แวบครับแวบแวบ
เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกคันหนึ่งนะแบบสุดยอดเลย ตอนนี้เพิ่นกำลังผลิตออกมาอีกตัวหนึ่งครับ แต่ตัวนี้มันผ่านแล้วแม่นบ่
ครับผ่านแล้วครับผ่าน
ครับ ไปพี่น้องไปเบิ่งเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนี่ ย่างมาย่างมา คันนั้นเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับแต่คันนี้คุ้มไว้อยู่ นี่ สภาพอย่างนี้ แต่สร้างให้มาติดใจครับพี่น้อง ลุยเปิดขึ้นเนาะ นี่เป็นรถแต่งครับรถแต่ง โมดิฟายครับ นี่ครับเซียนนะช่างนะโมดิฟายครับนี่ มาผมสิพามาให้เบิ่งสภาพ นี่สภาพแบบนี้พี่น้องนี่นี่ นี่ครับนายช่างคนนี้แหละครับเนี่ย
อันนี้เป็นเครื่อง ไดฮัตสุนะครับไดฮัตสุสามสูบครับ
ครับ
ไดฮัตสุสามสูบเนาะเป็นเกียร์
ครับ
four wheel ครับ
ครับ
ระบบช่วงล่างเขาให้เฮ็ดเป็น four wheel นะครับ
โอ
เกีย้ร์ four wheel นะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ พาแพนไปเบิ่งดีๆนี่ครับสภาพนี่ คือแบบ ถ้าเปรียบเทียบก็คือ ติด ก็ติดบ่ได้ แต่ว่ามาหานายช่างเพิ่นนี่ได้เนาะ
ครับผม
ครับ
แต่พอได้อยู่ครับพอได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เอ้าลองสตาร์ทเบิ่งดู
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือปัญหามันคือ เครื่องเนี่ยเป็นของไดฮัตสุนะครับ แต่มาไล่แผงวงจรไฟใหม่ครับของ Honda ครับ
โอ้ครับครับครับ
นี่ครับคืออันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ไอ้ผมแม่นผมแม่นออโต้เกียร์ธรรมดาแต่ว่า ตัวนี้คือเป็นแผงวงจรของ Honda ครับชุดพวงมาลัยชุดแผงวงจรพวกหน้าปัก
ครับ ดัดแปลงใช่ไหม
ต้องมาไล่วงจรใส่กันใหม่ทั้งหมดครับ
อ๋อนี่นี่นี่ครับนี่ รถคันนี้ดัดแปลงเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องมาไล่วงจรใส่กันใหม่ให้หมด
วันนี้ผมจะมารีวิว การดัดแปลง
แต่ อันนี้คือการติดเครื่องกับไม่แน่ใจนะว่าน้ำมันสิเบิดหรือเปล่าเพราะว่า
อ่ะ
เติมไปตั้งแต่สมัยไหนด้วยครับอาจจะติดแต่ว่า
ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่ง
น้ำมันเบิดเนาะ
ยังบ่ได้ยังบ่ได้ใส่พวกแบตยังบ่ได้ใส่
โอ้ในพวกแบตพวกแบตไปใส่พวกแบตไม่ได้คีบนะครับ
อ่าเดี๋ยวให้นายช่าง ดูก่อนครับ
เพราะว่าพวกแบตออกครับอ๋อ ไปไหนไปจีบจีบจีบ
นี่รถรถคันนี้ฮัน คือผลิตขึ้นมาเองครับผลิตด้วย ฝีมือนายช่างคนนี้นะครับเนี่ย
ผ้าคนสั่งเห็ดนะครับ เป็นผม
ช่างนะ Modify
เครื่องไหนซื้อสามสูบครับมาไล่วงจรไฟใส่ฮอนด้าเนาะ
ครับ หรือว่าผู้ใดพี่น้องอยากต้องการมาผลิตรถอ่ะทดสอบครับ
ติดไหมไม่รู้นะครับ
โอ้โห โอ้โห สุดยอดครับ
วัดท่อระบายวัดท่อระบาย
มาเดี๋ยวผมพามาฟังนี่
มันเกินน้ำมันเกิน อันนี้คือน้ำมันหมดครับ
โอ้สุดยอดครับ
นี่คือน้ำมันหมดครับน้ำมันหมดเครื่องจะเร่งเอง
นี่เป็น modify นะครับเนาะจากฝีมืออาจารย์นะหรือว่าช่างนะ มานะอะไรนะ
ผมมานั่งการช่างครับ
มานะกันช่างนะครับ
วงการเขาเรียกกันสอนรามครับ
ซื้อเฟซซื้อหยังซื้อว่าอย่างไรก็
อ๋อ มนศักดิ์คุณมีครับ
มานะศักดิ์คุณมีนะครับ ถ้าผู้ใดอยากผลิตรถหรือว่าอยากต่อเติมรถนี่ครับ สภาพแบบนี้แต่งออกมาให้ได้พี่น้อง เดี๋ยวผมสิจัดให้เบิ่งนี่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 เนี่ยคันนี้เดี๋ยว เป็น อี พี ที่สองแล้วผมสิเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วผมสิพาขี่ไปเบิ่งเด้อพี่น้องนะว่ารถคันนี้สิขี่ไปได้แบบใดติดตามเด้อพี่น้องเด้ออ่ะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมนำในเด้อครับเด้อตั้งช่องปีเตอร์หรีด channal ครับ สุดท้ายนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กรองน้ำมันเครื่องอะไรอ่ะ